่านสาธุทธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนที่ห้านี้ก็มาขอปรารกกัเรื่องการปฏิบัติตนเพื่อการหนีบาปเรื่องการหนีบาปนี้เราก็ต้องพูดกันเรื่อยวิธีการหนีบาปก็ต้องพูดกันเหมือนกันวิธีการหนีบาปเอาตามแบบฉบับของค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตัดไว้ในสังโยช์ความจริงสังโยชน์ทั้งหมดที่มีสิบประการแต่ถ้าตัดได้ทั้งสิก็เป็นพระอรหันตัดได้หก็เป็นพระ,ะอนาคามีถ้าตัดได้สก็เป็นระโสดาบันกับสกิทาคามีสำหรับเรื่องความเป็นระโสดาบันหรือไม่นั้นเขาบรรดาแทนพุทธบริษัททั้งหลาย จงอย่าสนใจถ้าเรามุ่งความเป็นปะโสดาบันจริงๆอารมณ์จิตจะกลุ่มทั้งนี้ก็เพราะว่าเป็นหรือไม่เป็นเราไม่ทราบถ้าบังเอิญไม่เป็นปะโสดาบันคิดว่าได้เป็นปะโสดาบันกรรมหนักจะมาทีหลังนั่นก็คือว่าถ้าเวลาตายาพลาดครั้งลงไปเราจะไม่พ้นเขตอบายภูมิ ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทจงตั้งใจคิดแต่เพว่าเราจะคุมกำลังใจให้อยู่ในขอบเขตของสังโยชนสามรายการคำว่าขอบเขตเขาสังโยชน์ก็หมายความว่าเราจะไม่เป็นท่ายองสังโยชน์สามรายการนั่นเองอารมณ์ที่เราจะต้องพ้นทําจิตใจให้ไม่มีกังวลอารมณ์ของสังโยชน์ ก็คือหนึ่งสก,กายยทิฐิอารมณ์มโนสัญญตมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันจะไม่ตายร่างกายเต็มไปด้ความสะอาดไม่มีการสกรปรกน่ารักน่าชมร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราอารมณ์มโนสัญญตเป็นอย่างนี้เราก็ต้องคานตัดทำลายอารมณ์นี้ทิ้งไป ให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงแค่เบื้องต้น,ตนว่าร่างกายนี้ปกติมันต้องตายมันไม่สามารถจะทรงตัวอยู่ได้ร่างกายสกรปรกหรือไม่สกรปรกน่ารักหรือไม่น่ารักไม่ต้องคิดยังไม่ถึงเวลานั้นร่างกายเป็นเราเป็นขวงเราเรามีในร่างกายหรือไม่มีในร่างกายก็ไม่ต้องคิดเหมือนกันปล่อยไว้ก่อนเพราะอารมณ์นั้นสูงเกินไป เรามาใช้กันแต่เฉพาะอารมณ์เบื้องต้นเท่านั้นในตอนนี้มีความรู้สึกขั้นแรกว่าชีวิตที่เกิดมามันเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงเราต้องตายแน่นอนแล้วทำความรู้สึกแบบเปรการีเธอมีความรู้สึกว่าความตายมีแน่แต่ไม่รู้ว่าเวลาตายจะเป็นเวลาไหน ตายเชา้าตายสายตายบ่ายตายเที่ยงตายกลางวันตายกลางคืนจะตายมีอายุน้อยตายมีอายุมากไม่แน่นอนระมัดระวังไว้เสมอว่าคิดไว้าอาจจะตายวันนี้ไว้เสมอแล้วก็ตั้งตั้งใจทําความดีจิตสงรมความดีไว้เข้าไปแก้สัข้อดีสอง สัญญาก้อยสองมีความรู้สึกในใจสงสัยในความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์แล้วก็ตัดอารมณ์นั้นทิ้งด้วยปัญญาว่าพระพุทธเจ้าดีพระธรรมคำสั่งสอนเขาก็องคองด์ดีพระอริยสงฆ์มีความดีทั้งสามราการนี้มีความดีควรยอมรับนักถือได้แล้วก็เต็มใจในการยอมรับนักถือ สัญญาอข้อที่สาม,มีความไม่แน่นอนในศินทำตนเป็นการปฏิบัติตนแบบสถทาหัวเต่าฝึกเข้าฝึกออกเคารพในศินบ้างไม่เคารพในศินบ้างอันนี้เป็นเหยื่อของบาญภูมิเราก็ต้องฝืนอารมณ์นี้เอาชนะให้ได้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าศินเตาต้องรักษาให้แน่นอน เฉพาะกระวา ة มีสินห้าขสินมีห้าสิขาบทมีปานาติบาตเป็นต้นมีสุราเป็นที่สุดเราจะเว้นแน่นอนในสินห้าระการนับตั้งแต่บัดน,นี้เป็นต้นไปไปบาปก,กรรมเก่าๆที่ทำไปแล้วเท่าไหร่ก็เป็นเรื่องเวลานั้นไม่ใช่เวลานี้เวลานี้เราจะเป็นคนดีมีความเคารพในศิน เพียงแค่นี้บรรดาท่านพุทธบริษัทถ้ารมของทุกคนมีความไม่ประมาทในชีวิตคิดว่ามันอาจจะต้องตาย <c oughs> แล้วก็ความตายนี้ก็ไม่แน่นอนนักจะตายเมื่อไรก็ได้ร้อมคิดว่าจะอาจจะตายวันนี้ไ้เสมอ <c oughs> แล้วก็ส่งความดีเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์สงศีลให้บริสุทธิ์เป็นปกติเพียงแค่นี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ขึ้นเที่อว่าบายภูมิทั้งสี่ปรียกานคือการเกิดเป็นสัตว์นรกก็ดีเป็นเปรตก็ดีเป็นสุรกายก็ดีเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ด,กดีจะไม่มีสําหรับเราไปทุกชาติทุกสมัยถ้าจะมีการเกิดอีกเพียงใดก็ตามทีขึ้นเชื่อว่าอบายภูมิทั้งสี่ไม่ไปกันแน่ทางที่มาอย่างต่ำก็มนุษย์อย่างสูงขึ้นไปก็สวรรค์นพิพพาม ถ้าขณะใดเกิดจิตเกิดไม่นิยมร่างกายขึ้นมาเมาื่อไรขณะนั้นก็ถึงนิพพานทันทีสำหรับเรื่องการหนีบาปในเบื้องต้นที่บรรดาเป็นพุทธศาสนิกชนควรจะปฏิบัติก็ต้องพูดกันทุกวันแบบนี้การลืมต่อตอนนี้ไปก็มาพูดกันถึงอารมณ์อารมณ์ของบุคคลน,นี่เป็นเรื่องที่ไม่แน่นอนอันนี้เป็นตอนที่ห้า วันนี้ก็จะขอพูดถึงอารมณ์ของคนที่ความจริงก็ไม่ไิด้มาหมายถึงบาปบาปที่ทำยังมาไม่ถึงเป็นแด่เพียงว่าก่อนตายมีความคิดว่าต้องการอะไรและจิตตั้งความมุ่งหมายไว้อย่างไงเวลาตายและไปเกิดที่นั่นทันทีแต่สำหรับการตายการเกิดในวันนี้ก็ขอพูดถึงอบา,ายภูมิเบื้องต้น คือขั้นสัติ์เดชานเพ <c oughs> าตายจากความเป็นคนเพราะไม่ได้ละเมิดศินไม่ใช่โอกาสไม่ใช่บาปที่ละเมิดสินไม่ใช่ระบาบป,ปรามาตพระไตรรณาคมมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นเป็นแต่เพียงว่าอารมณ์คิดเฉยๆว่าจุดนี้ดีว่าตายปุ๊บก็ไปทันทีเกิดที่นั่นทันใด แล้วภายหลังต่อจากนั้นไปเขาเมื่อตายไปแล้วเขาไปเกิดเป็นสัต์เดฉานตอนที่เป็นสัตว์เดฉานเกิดมีความรักในพระบ,บาเจกพระตเจ้จา <c oughs> เมื่อตายจากสัต์สันคือตายจากสุนัขเขาไปสุนัขก,ก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์เช่นดาวประเด็งสติวโลกนี่ถ้าท่านหลายได้ฟังใครเขาพูด ว่าสัตว์ประหานทำบุญไม่ได้นั้นไม่จริงอย่างท่านผู้นี้ก็ดีหรือว่าเอราวัณเทพบุตรก็ดีท่านเอราวัณเทพบุตรเป็นช่างของพระอินทร์ในสมัยที่เป็นมาคามนบใช้ลากไม้ใช้แบกไม้ใช้ดึงไม้อเอาไปสร้างศางลาเป็นสาธารณนะตายแจกความเป็นช้างไปเกิดเปนเ,เปนทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสถิวโลก มีนามเอรลวันเทพบุตก็รวงความว่าสติฉันก็ทําบุญได้ใทวาดาหรือผมก็ทําบุญได้มีผลเช่นกันก็ขอนําเรื่องราวเขา,าสตรตสเรื่องนี้มาคุยสู่กันฟังเวลานี้ก็ผ่านไปเก้านาทีแล้วเรื่องนี้ก็ปรากฏในพระธรรมบทก,กุฏกนิกาย <c oughs> มาในเรื่องสามมาวดี ท่านตัวเอกของเรื่องในเรื่องนี้ตามบาลีเรียกว่าโกโตฮาริกะโกโตฮาริกะคนนี้ท่านเป็นคนขอภัยถอะเป็นคนยากจนหนีภยัยแห่งโรคระบาดมากับปัญญากับลูกน้อยในที่สุดเมื่อาหารหมดในป่าหลายวันทนไม่ไหวต้องปล่อยลูกน้อยตายไว้ในป่าเป้ลูกเล็ก ลูกน้อยก็คือไมยลูกคนเดียวแล้วก็เป็นลูกยังเล็กอยู่ช่วยตัวเองไม่ได้ <c oughs> แต่กรรมนี้ยังตามสนองเธอไม่ทันออกมาเข้าไปสู่บ้านของกระดุมพีคือคนที่มีเงินไปขอข้าวเขากินแล้อยากจะทำงานเพื่อเลี้ยงชีพเฉยๆค่าจ้างจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่ทราบไม่เป็นไรต้องการอย่างเดียวเพื่อทรงชีวิตอยู่ได้ คนที่อดคนที่หิวเนี่ยเป็นอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทมีความคิดอยู่ว่าถ้าชีวิตมีอยู่ได้ก็ใช้ได้มีอาหารกินก็ใช้ได้เมื่อเข้าไปถึงบ้านของท่านกุดุมพีแล้วเข้าไปพร้อมกับพัญญาท่านกุดุมพีก็ให้คนจัดอาหารมาเลี้ยงก็เปอาหารประเภทที่คนใช้กินเนี่ยคนรับใช้เขากิน แค่ว่าเร็วเกินไปก็ไม่ใช่แน่บ้านคนที่มีความร่ำรวยเขาไม่ถือว่าแกงหมูแกงเนื้อแกงไก่มันเลิศประเสริฐเกินไปมันชินสำหรับบ้านประเภทนั้นอย่างบ้านเราจนๆจนย่าต่มาเองเขเกิดเคยเกิดในฐานะที่ไม่คยจะมีอะไรกินนักบางครั้งพวกเราเห็นพริกเผานิดหน่อยที่ผสมน้ำปลาอริดอร่อยได้เกิน เห็นคนอื่นก็กินหมูกินหมูกินเนื้อกินไก่ก็มีความรู้สึกในใจว่าถ้าเรารวยเมื่อไรจะกินหมูกินเนื้อกินไก่มันทุกวันกินมันทั้งวันเลยก็ยังได้ความรู้สึกของคนอดความรู้สึกของคนหิวมีแค่นี้ไม่ทะเยอทะยานมากเกินไปในขณะที่โกตุฮาริกะหรือว่าท่านโุดมพี ให้คนใช้คนรับใช้เอาอาหารมาให้สองส่วนเวลานี้อาจจะแบ่งเป็นจานก็ได้ถ้าจะเป็นจานถาดหลุมก็ได้นำเอามาให้พัญญาส่วนหนึ่งคือชามหนึ่งเอาามให้ในโกตุฮัิกาชามหนึ่งพัญญารักษามีมากส่วนของเธอเธออย่าไม่กินให้สามีกินก่อนท่านสามีก็แสนจะดีมาก น่าจะคิดว่าเรากับพัญญาต่างคนต่างอดกันมาก็กินกันคนละชามมันก็ท่งชีวิตได้แล้วแต่ว่าบุรุษผู้ใจแกล้วคำว่าใจแกล้วเนี่ยใจแกล้วในด้านของความโง่แทนที่เธอจะคิดอย่างนั้นส่วนก็เธอว่าเธอหนักใจกินจนหมดชามพัญญาทนหิวน่ารักลด้เกิน ว่าเห็นผัวผัวกินหมดชามแล้วก็ถามว่าต้องการอีกไหมถ้าต้องการเธอให้ส่วนของเธอในโกตัวพริกาก็บอกเอาความจริงนับใจแบบนี้ไม่น่ารักเลยเมียส่งให้ก็กินอีกขณะที่กินข้าวอยู่นั่นท่านกะดุมพีถ้ามีสุนัขตัวเมียอยู่ตัวหนึ่งท่านเลี้ยงไว้ไกล้ชิด ท่านก็กท่านเองท่กําลังกินข้าวเหมือนกันกินข้าวมาทุกปลายาตข้าวมาทุกปลายยอเป็นข้าวที่มีราคาแพงมากจะกินได้แต่คนที่ร่ํารวยกับมหาเศรษฐีกับกษัตริย์เท่านั้นคนที่จนลงมากินบ่อยๆไม่ได้นานๆกินครั้งได้แต่อย่างท่านกุดุมพีเท่าก,กินได้ทุกวันทุกเวลา ข้ามาทุบประญ้าเขาทำยังไงไม่ขออธิบายในทีน่นี้เรื่องเวลาประเปล่าเมื่อท่านกินข้ามาทุบประญาหมาตัวเมียที่แตะเลี้ยงไว้มันหมอบอยู่ใก,กล้ๆท่านก็เอาใส่จานแบ่งให้หมาตัวเมียเจ้าหมาตัวเมียผู้น่ารักผู้มีบุญมันก็กินข้าวนั่นโกตัวอริกะมองดูหมาตัวเมียก็คิดในใจว่าเจ้าหมาตัวนี้มันเกิดเป็นหมา มันดีก็เราซึ่งเป็นคนมากเราซึ่งเป็นคนเกิดมาจนกระทั่งมีเมียม,มีลูกคนหนึ่งแล้วคำว่าข้าวมะทุกปายาตเนี่ยน,น,นานๆได้ยินชื่อครั้งหนึ่งแต่การเฮียลิ้มชิมรสข้าวมาทุกปายาติแม่แตเตาเสษก็เล็บเข้าไปแต่ก็ไม่เคยดได้ไม่เคยได้พบทั้งนี้ข้าวมาทุกปายาติเป็นรา่าวมีราคาแพงมาก เหมาะสำหรับคนที่มีฐานะดีอย่างกะหากุมภีและเศรษฐีเท่านั้นเธอก็นึกในใจว่าหมาตัวนี้มีบุญเหลือเกินแต่ว่าเธอจะคิดว่าเราเกิดเป็นหมาบ้างก็ดีคิดหรือเปล่าบาลีไม่ได้บอกก็รวมความว่ากันขณะที่คิดว่าเจ้าหมาตัวนั้นดีกว่าตัวเท่านั้นเธอกินข้าวหมดชามรถชามหลัง ตามพระบาลีบรลมกำเลิบก,ก็คืออาหารไม่ย่อยย่อยไม่ทันอดมาตั้งหลายวันกินเข้าไปมากส่วนทุกส่วนของร่างกายก็เปลีย่ยนไม่สามารถจะย่อยได้เธอก็ขาดใจตายลงไปเวลานั้นเมื่อขาดใจตายลงไปแล้วจิตวิญญาณเดะทธิสมานในกายวิญญาณไม่ไปด้วยแน่เขาบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทฟังไปดูนนะ คำว่าวิญญาณนี่เป็นความรู้สึกแค่ที่เราเรียกกันว่าประสาทตามที่เขาบอกขันห้ามีห้าอย่างคือรูปเวรนาสัญญาสังขารวิญญาณทั้งห้าอย่างนี้เวลาตายมันตายพร้อมกันก็ไม่เก,กาะกับร่างกายวิญญาณไม่ใช่จิตวิญญาณไม่ใช่ทิศสมานากายสสาหรับสิ่งที่ออกจากร่างกายไปคือจิตหรือทิศสมานากาย จิตมีสภาพคิดอธิสมาในกายคือกายก,กายหนึ่งที่ซ้อนอยู่ในกายเนื้อตามธรรมดาที่ก็บอกคนตายแล้วไปสวรรค์บ้างไปนรกบ้างไปเกิดที่น้นบ้างไปเกิดที่นี่บ้างเราจะเห็นว่าร่างกายถูกเผาบ้างถูกฝังบ้างเอาอะไรไปเกิดก็คือ,อความจริงของตัวเราข้างในไปเกิดตัวเราข้างในถ้าจะเห็นได้ทาไมได้ทิศกุญาณ เห็นด้วยตาเปล่าไม่ได้เห็นด้วยตาเนื้อไม่ได้ท่านจะเรียกว่าอาทิษมาในกายเป็นกายที่ไม่สามารถเห็นได้ในตาเนื้อถ้าเาจะมีความรู้สึกว่ามีไหมก็ต้องตอบว่ามีนั่นก็คือเวลาฝันเรานอนฝันเม่อทำโน่นทำนี่ทำนั่นนั่นใะกายข้างในจริงๆมันไปจริงๆแต่กายเนื้อมันนอนอยู่เจ้ากายตัวนี้และบรรดาท่านพุทธบริษัท ขณะที่อารมณ์จิตคิดว่าหมาตัวนี้ดีกว่าเรามีบุญวาสนาดีกว่าเราเมื่อสิ้นลมปราณลมวใจหมดไปปั๊บกายตัวนี้ไม่ออกจากกายเนื้เข้าสู่คันของนางหมาตัวเมียทันที <c oughs> ต่อมาไม่ช้าไม่นานเท่าไดก็คลอดก็ออกมาเป็นหมาโทนการที่ตายจากคนไปเกิดเป็นสุนัข สุนักประเภทนี้รู้ภาษาคนดีมากเป็นที่รักของท่านกหาบดีนี่ละบรรดาท่านุทธบริษัทย์เยคิดว่าการกรรมที่ทำแล้วเกิดเป็นสุนัขนี้ยังไม่หมายถึงการทิ้งลูกกรรมที่บาปที่ทิ้งลูกยังไม่มาสนองกรรมอย่างอื่นใดกรรมเพราะการปรามทยพระไตรชนาคมก็ยังไม่มาถึงกรรมเพราะละเมิดสินห้าข้อใดข้อหนึ่งก็ยังไม่มาถึง เป็นแด้เพียงความรู้สึกคิดว่าสุนัขดีท้หมาดีเพียงเข้าเท่านี้พอจิตออกจากร่างและทิศสมาลกายออกจากร่างก็เข้าสู่คันเขาสุนักทันทีเข้าท้องหมาที่จำม่บรรดาเทพพุทธบริษัทที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้เราจเจริญสมาธิอริยปัญญายานทำอารมณ์ให้ทรงตัวที่เรียกว่าสมาธิคือการตั้งใจ ตั้งใจนึกถึงความดีมีพุทธานุสตินึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นต้นธรรมานุสตินึกถึงพระธรรมสังขานุสตินึกถึงพระอริยสงฆ์ศีลานุสติจิตคุมอารมณ์ในสิลนให้ทรงตัวจาคานุสตินึกถึงกระทานการบริจาคคือการให้เทวานุสติถึงถึงนึกถึงความดีของเทวันดาเป็นต้นที่องค์สมเด็จพระทศพลแนะนำให้ทำอย่างนี้ ที่จะบอกว่าทําให้เป็นชาญชายคืออารมณ์ชินตอรปนึกถึงความดีตั้งรายการนี้อย่างใดอย่างหนึ่งถ้าเวลาจะตายไม่ยามปกตกิก็นึกได้บ้างนึกไม่ได้บ้างลืมบ้างนึกถึงบ้างแต่เวลาก่อนจะหลับหรือตื่นใหม่ๆคุณจะส่งใจส่งอารมณ์ให้ส่งตัวคือตั้งใจภาวนาเรนึกถึงให้ส่งตัวไว้ทั้งสองสามนาทีก็พอให้ชิน เมื่อเวลาใกลยย้จะตายจริงๆอารมณ์ความดีจะรวมตัวถ้านึกถึงอารมณ์ความดีหกอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเลวหรืออย่างอ่อนที่สุดตายจากความเ็นคนจะไปที่เป็นเทวดาหรือพรหมทันทีทางนี้เพราะอะไรเพราะจิตน้อมถึงกุศลคำว่ากุศลหมายถึงจิตคิดอยู่ในความฉลาดไม่พลาดจากความดี ก็เล่ากันย่อๆเรื่องพุทธาตุติเป็นต้นเอาไว้ถึงเวลานั้นเคยพูดกันต่อมาก็มาคุยกับบรรดาท่านพุ้ตศาสานิกนชน <c oughs> เมื่อเขาเกิดเป็นสุนัขอาศัยที่ตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นสุนัขภาษาของคนทุกคำเขารู้เรื่องหมดแต่ว่าเขาจะพูดอย่างคนไม่ได้ นดเด็กกายก็กายแสดงออกทางกายบ้างทางเสียงบ้างทางตาบ้างเรร่องความเามื่อขาบันดาลท่พุทธริษัตถหลายเพื่อนทราบว่าสัตว์เดฉานทั้งหมดที่เราเห็นเห็นอยู่นี่มาจากคนทั้งนั้นคนที่มีอารมณ์พลาดจากความดีอารมณ์ความชั่วเขาเสียงใจเเกิดเป็นสัตว์เดฉานได้ไม่ยาก เรื่องนี้อ,องค์สมเด็จพระผู้มีพระพาคเจา้าทรงจัดต่อไปว่าหลังที่เขาเกิดเป็นคนแล้วล้วก็ขอโทษเป็นสุนัขแล้วเป็นสุนัขแสนรู้ที่ทา่านกาบดีรักมากทาก่านกามดีก็มีพระองค์หนึ่งเป็นพระบาเจกพระธเจาทา่านกาบดีมีความเคารพมากเวลาออกพรรษาแล้วท่านก็มพักที่เขาใกล้ๆ เวลาจะไปนิมนต์พระบรจเจพรวเจ้า,าก็นำเอาเจ้าเจ้าสุนัขแสนรู้ตัวนี้ไปด้วยบางครั้งบางคราวท่านมีธุระ <c oughs> ไม่สามารถจะไปได้ก็ใช้สุนัขแสนรู้ตัวนี้ไปนิมนต์พระบรจเจกุศธเจ้า,าการนิมนต์ของเธอก็เห่าบ้างหอนบ้างสแสดงสัญญาณจุดที่ใด้ที่ธรรมาหาษฐีคือพุ่มไม้ใหญ่ๆหญ่ที่หนาทึบ ท่านมาหาเศษถีด้วยกับวดีท่านคิดว่าสัตว์ร้ายอาจจะอาศัยอยู่ไปถึงทังก็ตีให้มันหนีไปคือตีพวกไม้มันตกใจหนีไปเจ้าสุนัขตัวนี้จําได้เวลาไปเองตาลําผางไปถึงที่นั่นก็เห่าบ้างหอนบ้างเป็นการกระโชกครับว่าสัตว์ร้ายมีจะได้หนีไปต่อมาปรากฏว่าเวลาเข้าไวษสาใกล้เข้ามา พระบัจเจกพระพุทธเจา้าท่านก็เนลาท่านท่านก็หาบดีขอไวจำเรรษาที่พวกเขาคันธรรมาตอันเป็นที่อยู่ของพระบัจเจกพระพุทธเจ้าทั่วไปเมื่อลาแล้วท่านก็ออกไปเจ้าสุนัขตัวนี้มันรักพระบัจเจกพระพุทธเจ้ามากมองดูพระบัจเจกพระพุทธเจ้าที่หอบไปเฮาบัง่งหอนบัง่งส่งเสียงสแสดงน้ความรักความเคารพ พอพระบาเจพทธเจา้าพ้นสายตายของมันมันก็ขาดใจตายทันทีตายเพื่อความรักในพระบะเจของพุทธเจา้าหรือตายเพราะวาระเข้ามาถึงดีกว่าอาตมาคิดว่ามันตายเพราะวาระคนชีวิตเข้ามาถึงพอดีแต่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่จะพูดว่าตายเพราะอาศัยความรักแต่พระบะเจพทธเจา้า แต่เรื่องความรักในพระบะเจกับพระเจ้าเนี่ยแต่มาไม่ไม่เขียงารักแน่รักและมีความเคารพแล้วก็แสนรู้ที่บางครั้งพระเบรเจจีพระเจ้าจะลองใจมันในเมื่อเจ้าสุนัขตัวนี้ไปตามท่านแท่นก็เดินตามมาบางคราวต้องลองใจแกล้งเดินเลยทางที่จะเลี้ยวเข้าบ้านเจ้าสุนัขตัวนี้ก็วิ่งเข้ากัน ถ้าท้ายก็แกล้งเดินเลยต่อไปมันก็เลยดึงชายสะบงให้กลับอตอนดึงชายสะบงนี้ไม่กลับไม่ได้บรรดาแต่พุทธบริษัทเพราะพระเบเจพระเจ้านี่มีผ้าแค่สามผืนผ้าสำคัญคือสะบงหนึ่งตัวจีวรหนึ่งตัวสังติหนึ่งตัวผ้าเกินก็มีรักระคดเอวกับรองสะเท่านั้นเอง ถ้าบังเอิญผ้าสะบงหายไปพระเจ้าสุนัขหนึ่งก็เห็นจะเป็นชีพเลยรวมความว่าพระเจ้าพุทธเจ้าลองแล้วหรอกอีกมันก็ไม่ยอมให้ท่านเลยหลังบ้านมีแสดงนความรักในมันมันรักพระเวเจ้าพุทธเจ้ามากจริงๆก็อาศัยที่มีความเคารพอย่างนี้และบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหริงเขารับรักพระบาเจพุทธเจ้าแสดงนความเคารพ รักด้วยแล้วก็เคารพด้วยเมื่อพระพเจ้าพระเจ้าไปตายแล้วอาศัยบุญความดีที่เธอมีความรักมีความเคารพในพระพเจ้าบันดาให้เธอไปเกิดเป็นเทวดาบ,สบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสติวโลกเห็นไหมบรรดาแทนพุทธบริษัทชัติใดชังก็ทําความดีได้ไปเกิดเป็นเทวดาลแล้วก็มีนามตามที่ขัารายการกันว่าโคศกเทพบุตร คำว่าโคศกหรือโคสกับแล้วก็เกิดกล้องเขาเสียงดังมากอย่างโคศกเขาเประกาศอะไรเขาต้องใช้เสียงดังๆอย่างในสนาที่ญาโยูจะทําบุญก็ดีในวัดที่เขาทําบุญก็ดีในงานต่งๆนี่ทําบุญก็ดีถ้ามีงานก็ตามโคศกจะเป็นคนเสียงดังมากถ้าเสียงตัวเองดังไม่พอก็ใช้กระยยเสียงช่วย รวมความว่าโคส่งเทดเสียงดังมากถ้าบอกว่าแค่พูดเบาๆดังไปที่หกสิบย,ยชนถ้าวาระเต็มเสียงดังกล้องชั้นดาวดึงเธอเสวยความสุขบนสวรรค์นเทวโลกท่านดาวดึงสเทวโลกนานเท่าไหร่บาลีไม่ได้บอกเพราว่าสวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลกน,นี่มีเวลาอยู่พันปีทิพย์ คือมีอายุอยู่ได้จริงๆนะพันปีทิพย์แต่ว่าพันปีขนดาวดึงไม่ใช่พันปีของมนุษย์ถ้าเทียบเวลากันในมนุษย์ไดร้อยปีเท่ก็หนึ่งวันขนดาวดึงแล้วสำหรับดาวดึงนั่นสามสิบวันก็เป็นหนึ่งเดือนสิบสองเดือนก็เป็นหนึ่งปีก็เลยไม่ทราบว่าเธอเป็นเทวดาในดาวดึงกี่วันขเขาเทวดา แต่ว่ากี่ปีของเทวดาแล้วนับเวลาเท่าไรของมน,มนุษย์อันนี้อาตมาไม่ทราบเอาแต่เพียงว่าคนที่ไม่ทําบาปเพราะขาดสินห้าไม่ทําบาปเพราะมีเจรนาบร,รามาธพระไตรชนาคมแต่าอารมณ์จิตผู้สร้างน,นิยมส่วนที่เป็นส่วนเสียหมายว่าอารมณ์ที่ต่ํากว่าคือปนิยมสต์ฉันในอย่างใดอย่างหนึ่ง ตายแล้วก็ไปอยู่อบายภูมิแค่สัตยิฉันได้แต่ส่วนนี้กล่าวมาแล้วนั้นบางตอนลงนรกไปเลยเเที่ระบรรดาท่านพุทธบริษัทยิ่งขอบรรดาทตานพุทธบริษัททั้งหลายจงระมัดระวังอย่าไว้ใจตนเองทุกวันทุกเวลาน,น,นึกไปว่าเราอาจจะตายวันนี้แล้วก็ส่งความดีคือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์และกำลังใจตั้งตรงอยู่ในศีลทั้งห้าไปการ ไม่ละเมิดอสิเงทั้งกายวาจาและใจอรบ,บันดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายถ้าทําได้อย่างนี้เกิดกี่ชาติก็ไม่เกิดเป็นนายบายภูมิแน่ในเมื่อแลว้วเวลาหมดสาสิบนาทีพอดีก็ต้องขอลาก่อนที่บรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายโอกาสหน้าพบกันใหม่ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์พผล จงมีแดบรรดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี